ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยในช่วงเมาส์มอยซุปตาค่
เมาส์มอยซุปตาค่ะ
อ่าน้อง
ะ
อ่ะค่ะ
ใหม่น้องใหม่ยัง
พี่เจนชินหรือยัง
จิบจิบยังไม่ได้
<laughs> เริ่มชินหรือยัง
ได้หรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้
เออได้แล้วได้แล้วเออประมาณนี้อ่าเป็นใคร
อืมค่ะ ข่าว วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวข่าวของหนุ่มต่อฮอร์โมนกันบ้างอะค่ะพี่เจนหนุ่มต่อ
โอ
อืม
ฮอร์โมนนี่คือแฟนคลับเขาเยอะมากเขาจะดังในซีรีส์เรื่องฮอร์โมน
้
อ๋อ
ค่ะ
เออรู้จักแล้วเห็นไหม
อืมรู้จักแล้วใช่ไหมคะ
พอพูดฮอร์โมนแล้ว
ไม่รู้จักใช่ไหมเห็นไหม
คุณคุณไหม
รู้จักเคยได้ยิน
<laughs> รู้จักอยู่
ก็คือเขาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นการต่อยอดผลงานในวงการบันเทิงให้เขาคือตอนนี้มีช่องวิกน้อยสีเนี่ยค่ะทาบทาม
ค่ะ อื
ให้ไปเป็นพระเอกของช่อง
ม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
น้อยสีด้วยนะเธอไม่ใช่มากสี
ช่องน้อยสีเราก็รู้ๆกันอยู่ใช่
ช่องน้อยสี
อืม
ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มันเยอะแล้วนะ
เอ
อืม
อืม
อช่อง
มันมีเป็นสิบสิบแล้ว
ใช่
ใช่ก็คือทาบทามให้ไปเล่นละครของช่องเนี่ยค่ะแต่ก็ยังไม่วายมีกระแสข่าวเมาส์ค่ะพี่เจน
อืม ค่ะ ค่ะขออนุญาตอ่าว่า
อ๋อค่ะกระแสข่าวเมาส์ว่าหนุ่มต่อของเรานี่คือไม่เหมาะที่จะขึ้นแท่นเป็นพระเอกค่ะ
ว่า
อ้าว
พี่เจนอืม
อ้าว คือหมายถึงว่ายังฝีมือการแสดงยังไม่มากพอหรือว่าความหล่อยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้
อาจจะความหล่อเนี่ยว่าถึงนะคะ
ถึงไหม ถึง
อ่า
พี่เจน
ใช่ไหม
เขาเห็นแล้วไงเขา
ว่าถึงนะ
โอ้โ
เห็นแล้วไงเออเขา
แต่ว่า
ห
การันตี
แต่ว่าคนอาจจะติดภาพที่ว่าบทบาทที่รับเป็นเด็กนักเรียนในวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือบทบาทยังไม่โตอะไรอย่าง
วัยรุ่นอืม
อ๋อแสดง
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าพอก็ปรับเป็นผู้ใหญ่ไงอย่างอย่าง
อืม ใช
ก็เลย่
เราเนี่ยเป็นเด็กเป็นเด็กกันอ่
อาจจะยังไม่เหมาะสม ใช
ใช
าเห็น่ไหมเราปรับเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้
่ ไม่ได้เราก็ยังแบบคิกขู่
อืม
<laughs>
ยี่สิบกว่า
ใช
เออ
อะไรอย่างนี้อ่ยู่ใช่ไหม
อ่ะ อายเหมือนกันเนอะ
อ่
<laughs>
<laughs> อ้าวเป็นยังไง
า ค่ะ ก็ยังไงก็พอดีล่าสุดไปเจอตัวหนุ่มต่อที่งานแม็กยีนค่ะพี่เจน
มีการต่อว่ากันหรือเปล่านักข่าวต่อว่าน้องไหม
อืม ไม่ไม่ค่ะนักข่าวก็ไปถามถึงเนี่ยแหละค่ะที่เขามีกระแสวิจารณ์เนี่ยค่ะ
อืม อ่าแล้วน้องว่าไงบ้าง
น้องก็บอกว่าน้องไม่ซีเรียสกับกระแสตรงนี้ก็คือคนอาจจะติดภาพคือเด็กๆดูเด็กๆของเขาเขาก็เลยบอกว่าเขาก็จะพยายามทำงานให้ดีที่สุด
อืม อืมฮึ อืม อ
อ
อืมแต่เขา
ื
ืม
ก็คือบอกว่าอยากจะได้รับบทบาทที่มันโตขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแสดงศักยืภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ มเขาอายุเท่าไหร่แล้ว
โหน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าๆสิบแปดสิบเก้าประมาณเนี้ยค่ะ
เอออย่าอย่า
โอ้
ต่อ
คุยเลยอย่าคุยเลย
น่ากินไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวไปฟังจากปากเขาเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
<laughs> อย่าคุยเลย เออ ค่ะ
ค่ะ
ช่องอ่ะครับผมก็จริงๆมีมีติดต่อเข้ามาแล้วครับผมแล้วก็มีการคุยกับผู้ใหญ่แล้วครับ แต่ว่าคือผมก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพูดรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้เป็นเรื่องของการดำเนินงานของผู้ใหญ่มากกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ครับผมแต่ถ้ามีการร่วมงานเกิดขึ้นได้จะดีมากครับผมก็จริงๆแล้วคือส่วนตัวเคยพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วเรายินดีอยู่แล้วที่ที่เราจะร่วมงานกับทุกๆคนอะไรเงี้ยละครแนวไหนฮะแล้วแนว น่าจะกึ่งกึ่ง romantic comedy นิดนึงครับผม จริงๆแล้วคือรายละเอียดเนี่ยบอกได้ตามตรงว่าผมยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดจริงๆครับ
กี่เรื่องครับที่จะได้เห็นกันในปีหน้า ที่เราคุยกันไว้
ที่มีตอนนี้แน่ๆอะฮะสามครับ
โอ้สามนี่คือหนัง
ครับ เป็นเป็นผสมกับซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่รวมหนังปลายปีครับ ก็ผมว่าจริงๆแล้วเหมือนเหมือนอาจจะด้วยการติดภาพผมหรือเปล่าไม่แน่ใจที่แบบว่าเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว ถึงจุดหนึ่งอ่ะผมไม่สามารถอยู่ในชุดนักเรียนได้ตลอดนะฮะถึงจุดหนึ่งผมก็ต้องก้าวไปเป็นวัยที่ไปได้เล่นวัยที่โตกว่านี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาผมก็พร้อมที่จะทำให้มันเต็มที่ แล้วก็อยากจะทำที่มันอยากจะทำให้มันออกมาดีครับ ไม่กดดันนะครับ
โอเคค่ะก็เป็นอันว่าหนุ่มต่อก็ได้ออกมาบอกแล้วอะค่ะพี่เจน
ค่ะ
ว่าเร็วๆนี้เนี่ยคือแฟนๆคลับที่คือได้ติดตามผลงานหนุ่มต่ออย่างแน่นอน
ว่า อ
แต่ว่าจะ
ื
อืม
เป็นเรื่องอะไรนั้นจะเป็นบทบาทยังไงนั้นก็คือหนุ่มต่อขออุบรายละเอียดตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ
ม อืมถ้าเกิดว่าเขาดังในฮอร์โมนก็โอเคนะ
ค่ะก็จะได้
ใช่ดังมาก
ค่ะ ก็จะได้มาเห็นเขาอีกบทบาทหนึ่งที่โต
อืม
ใช
ขึ้น
ดิ่ ฉันก็ไปแอบหลานดูนั่งดูอยู่นั่นนะดูเรื่องอะไรนี่ไม่รู้จักหรอกฮอร์โมน
ดูรู้เรื่องไหมพี่เจน พอไปดูแบบนั้นอะ
ฮะ อืมเหมือนรู้สึกว่ามันผ่านมานานแล้วอ่ะย้อนกลับไปไม่ได้อ่ะมันก็เลยโอเค
<chuckles> ฮอร์โมนใช่ไหมสมัยแบบเรียนมัธยมอะไรอย่างนี้
ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น
แต่ก็ทำใจอยู่
เออ
ไม่ห่างกันมาก
ไม่ห่างกันมาก
อ่า
คูณสองสามเท่าเลยอะ <laughs> นะ
นะ อ่าข่าวต่อไปเป็นของใครเอ่ย
ค่ะ ข่าวต่อไปเป็นของข่าวของนักร้องสาวสวยนะคะ แป้งโกะจินตนัดดานะคะ ก็คือสาวแป้งโกะเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเลิกกับหนุ่มว่านไฉ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้สาวแป้งโกะออกมาให้ข่าวว่าสถานะแค่ห่างๆกันเฉยๆค่ะพี่เจน
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือสาวแป้งโกะออกมายอมรับล่าสุดแล้วค่ะว่าเลิกกับหนุ่มว่านไฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
รักรัก
อืม
ใช
เลิกเลิกรัก่รักเลิกเลิ
ใช
นั่
่
ก
นน่ะสิ
เออของเราเมื่อไหร่เขาจะเลิกกันน่ะ
โอ้ยเขาไม่ยอมเลิกอะสิ เขาไม่ยอมเลิก
ฮะเหรอ
อืม
อะ
มีเสน่ห์เนอะเราอ่ะเออเออ
เออเขารักเราอะไร
ค่ะ
<laughs> ไม่มีใคร
นะ
ค่ะ
เอามั้งไปฟังน้องดีกว่ามีสาระกว่านะ
ค่ะ
ค่ะงานนี้สาวแป้งโกะอะค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่า ก็คือรู้สึก happy กับสถานะที่ห่างๆกันแบบนี้แต่ส่วนจะ
อืม
return กันไหมเนี่ยคือขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะพี่เจน
อนาคตอืม
แต่ที่
ใช
ค่ะ
แน่ๆนี่คือผู้ชายนี่แต่งเพลงให้ด้วยไม่ใช่หรอตอนเนี้ย
่ ใช่แต่งเพลงให้ด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งถึงสาวแป้งโกะหรือเปล่านะ
อื ม
อ้าวเหรอ
เจ้าตัวก็
อืม
ก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปฟังจากปาก
อืมค่ะ
ค่ะไปฟังจากปากสาวเจ้าตัวเลยค่ะ
เจ้าตัวกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่แป้ง
ก็จิตใจปกติค่ะ ใช่ก็โอเค ใช่
มีแอบ hurt อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ค่ะ แอบ hurt ไหมแป้งว่าก็ก็มีอยู่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ยังคุยกันค่ะ คือก็จะคุยกันในลักษณะว่าเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคุยในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ มันก็เลิกแหละใช่ใช่เพราะฝ่ายนู้นก็ก็ใช้คำนี้ไปแล้ว จริง ๆ ก็เลิกแหละค่ะ ก็ห่างกันแต่ว่ามันก็คือแป้งไม่อยากพูดว่า คือพอเลิกกันปุ๊บคนก็จะมองว่า เอ้ย เราต้องไม่คุยกันแน่เลย เราต้องแบบกลายเป็นคนอื่นของกันและกันไปหรืออะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ก็ยังคุยกันในลักษณะแบบ เราก็ยังห่วงกันยังอะไรอย่างนี้อยู่
เหมือนล่าสุดพี่ว่านเขาแต่งเพลงให้เราด้วยกำลังเขียนเพลงกำลังแต่งเพลงให้เราด้วยเราพอทราบหรือเปล่า
หืม ไม่รู้เลยค่ะ ใช่
ได้มีคุยกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเคยได้ยินเลย คือแป้งอะรู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำเขาทำเพลงซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองอยู่ ซึ่งเนื้อหาก็เหมือนจะเป็นเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป้งก็เคยฟังหมายถึงอาจจะเป็นเพลงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ค่ะ
สาวแป้งโกะก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตเธอก็ happy ดี ถึงจะเป็นแฟนกันไม่ได้ก็ยังสามารถเป็นเพื่อนได้กันอยู่อะ
ค่ะ
อ
ค่ะ
โอ้โหจบกันด้
อืม
ืม
วยดีว่างั้นเถอะ
จบกันแบบสวยๆ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ มาติดตามกันในเรื่องของเคล็ดลับความสวยความงามจากกูรูชั้นนำในประเทศไทยกันต่อค่ะ
อือฮึ ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ